ไอ้ขอได้บอกให้ไอ้พ่อ
คนละตอนสองตอนก็กินลองท้องไปก่อน
ไก่ย่างไม่ได้ซื้อเอาไก่ย่างที่เขากินเหลือมาให้พวกเรากินด้วย
ไก่ย่างตัวเดียวดูจะเป็นฝูงเลยเขาแย่งกันกินนี่
ฝูงลิงแหละ
ไอ้ฝูงไม่เท่าไหร่เราดูสภาพแต่ละคนที่มันดูการกินของมันที่เนี่ยมันกินน้อยได้ที่ไหน
เล่นแม่ง
เดี๋ยวล่อเลยนี่
เออเดี๋ยวรอให้เพลงจบก่อนงั้นกินพร้อมกัน
กินอะไรกินอะไรกินน้ำท่อมมา
ไงบ่ล่ะมันจะจบไงแล้วบอกฉากสุดท้ายฉากสุดท้ายกูใส่ข้อจะปวดเบิดพอแห้งแล้ว ว่าอยากได้เดี๋ยวนักนี่นี่
สุดท้ายจะบ่ายสองแล้ว
ขอโทษทุกคนครับเดี๋ยวเขากำลังมาส่งครับเบิ้งนี่เขาใส่สูททาเป็นบริการนะนี่
ขอโทษ
โอ้ยเขาตัวเตะปากวะเปื้อปากวะ
เมืองสภาพ
โอ้ไม่ได้กินอย่างเลย
นี่เอ้า อันนี้เรื่องจริงบ่
มันโมเมนต์แล้วล่อเลียนบ่ได้อ้ำบ่มูครับ
มันโมเมนต์มุกน้อยเนาะ มุกมั่มดิ
ไอ้หมูจะกินอะไร
มันยัง มึงไหวกู
ได้ไป
กูสิโดดเถียงหน้าตาย
แซ่บปะ ขอกินน้ำแดงยังไม่ได้กินเขาคือกัน
ตายแล้ว
จะมาขอเขากินอีก มึงจะกินข้าวยังไงก็มึงไม่เซเขากินอ่ะ จะมาขอเขากินหมกม่วง
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะมันเป็นเรื่องจริง
ป้าบางม่วงของม่วงสิ่งเดียวว่าอย่างเขากิน
เจ้ากิน ฮ่าฮีกูยัง
เอาหัวเราะแข็งเอง